สวัสดีพี่น้องจ๋าพี่น้องพี่น้องมาเข้าป่าอีกแล้วหนาวหนาวหนาวพี่น้องมือนี่วันที่ยี่สิบเก้าเด้อพี่น้องเด้อ เข้าป่า เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง สวยวะ <laughs> สวยไหมคะดูบรรยากาศค่ะมามาเข้าป่ามาแล้วพ่อดอกแรกแหกมัน เฮ็ดอีหยังมาเบิ่งพี่น้อง เฮ็ดผึ่งขาลายยังอยู่พี่น้องจ๋าวันที่ยี่สิบเก้าตุลาเฮ็ดผึ่งขาลาย เอิบ งัดทางงัด ดอกบักใหญ่พี่น้องปาดก้อนบัดนี้ เอิบนี่ เฮ็ดน้ำหมอกพี่น้องเฮ็ดน้ำหมอกปาดแข็งเป๊ะเลย บัดนี้สวย เรียกบ่ได้พี่น้อง <laughs> เฮ็ดสิว่าให้แล้วเอาหมดมานี่บ่เรียกพี่น้องจ๋าบ่เรียกดอกแรกแหกมันในตาได้ค่ะเด้อ ปาดพี่น้อง โจนเหินอยู่ออกตะเหิงบูเฒ่าแล้วล่ะเนาะ เฒ่าแล้วเฒ่าแล้วบ่บายดอกพี่น้อง บ่เฒ่าแล้วปล่อยเพิ่นเป็นเสือซะ สวยเนาะ เฮ็ดเพิงหวาน ออกตะเหิงบู เฮ็ดหมอกพี่น้องนี่แต่เฮ็ดหมอกออกมื้อนี้ เป็นแถวเลย ใครกินเนาะเฮ็ดหมอกเนี่ยเนาะข้อยบ่เคยซิมจักเที่ย บางจอยเบิ่ง เฮ็ดหมอกหน้าหนาวเฮ็ด สิแล้วสิทั่วเฮ็ดสิเบิดก็คือมีเฮ็ดหมอกพี่น้อง เพิ่น ผู้กินเพิ่นสิกินแต่ดอกจีเนาะ แต่ข่อยบ่กิน ข่อยกินเห็ดเพิง เห็ดแตรดำ เห็ดซ้ำปะปีได้พี่น้องแต่ว่าปลาแห้งแห้ง ปลาแห้งมากค่ะปลาแห้งเห็ดออก แห้งปานใดก็อยากออกเด้ วันนี้พี่น้อง อ่า บ่มีฝน ฝนบ่ใหญ่พี่น้องมื้อนี้แต่เลยโตนเนาะ นี่ถ้าแม่นว่ามีฝนมันสิใหญ่เด้ เพราะว่าเห็ดเอ่อทอมเป็ดเดลามอเห็ดนั่นแต่ดำนี่เพิ่นมักฝน เพิ่นมักเอ่อ เปียกมักชื้นเนาะ แต่เลยโตน มันสิเดือนน่ะพฤศจิกาแล้วเด้พี่น้องปีนี้มันเป็นอากาศแปรปรวนเนาะ ช่วงที่เอ่อ เพิ่นฮู้จงปงเกงแปงอยู่พี่น้องจ้าพวกเจ้าเห็นน้ำข่อยบ่ ช่วงเดือนหน้าร้อนมันสิฝนตกเด้พี่น้อง มันในช่วงหน้าหนาวเนี่ยมันบ่ใหญ่เห็นบ่พวกเจ้าเห็นบ่นี่ มันมันไม่โต เนี่ยมันสิเป็นลักษณะนี่อันนี้พร้อมนี่ ก็บ่เอามันปล่อยให้มันใหญ่ซะ นี่ล่ะคือว่ายามมี เก็บเอาเล่มเอาพี่น้อง เฮ็ดแตรดำแตรดำ มื้อนี้มาจอบเบิ่งเสียงเสียงต่างมีแห้งนำพี่น้อง เห็ดเปียเบอร์พี่น้อง อันฝนบ่ตกจนสีจางเห็นบ่ ฝนบ่ตกเดี๋ยวมีมาปาด มื้อนี้ลอยล้อพี่น้องมันแห้ง เหตุผลคือว่ามันบ่มีมันแห้ง เปียเบลอ เบลอสีฟ้าเอ้ยเห็ดตีนม่วงเนาะตีนฟ้าตีนม่วง แกงแซ่บคือเห็ดปวกเลยนี่ ดอกแข็งดีคือเห็ดน้ำหมอก ในหมอกแกงหนึ่งอยู่ เดี๋ยวไปแกล้ง มีขายตามห้างพร้อมได้นี่พี่น้องอยู่กองไฟ <coughs> อยู่กองไฟเพิ่นละตีขาย เปียเบลอเสร็จ พี่หานว่าแล้วเปียเบลอไทโบ
D'accord, oui, j'en trouvé des gros, mais ils sont un peu quand ils sont vieux, c'est pas très.
ที่แซก เรียกว่า Très bon l'auto c'est très bon chérie.
Ah, t'as trouvé un cèpe? Non, c'est un bolet un bolet orangé.
Boulet, ouais, boulet orangé. เห็ดเผิงขาลายผลแดงขาลายพี่น้อง เล็บหมอมดงวดนี่ ว่ามันสิเป็นงวดสุดท้ายแล้วติ เพราะมันแห้งต้องรอฝน มาเด้อขวัญเอ้ยพี่น้อง พอเอาได้อยู่นี่ แกงรวมกัน เห็ดผึ่งหวานพี่น้องเห็ดผึ่งหวานหนาหนาวแห้งจนจนเฮายางเนี่ยพี่น้องโอ้ยไม่นอน ปาดออกอยู่ในป่าล่ะแห้งเฮายางดังควบควบเลยเด้พี่น้อง แห้งคักแห้งแน่ บรรยากาศในป่า แห้งปานใดก็อยากออก คนก็อยากเก็บเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศ ใบไม้งามงาม เหลียง ใบไม้สีทองพี่น้อง ทองคำเออเฮ้อ อ่ะแม่นยางในบ้านเติงหึงนี่ แนมไปไกลๆอะไรเอ่ยบ้านเติงหึงเอาได้หรือเปล่าเห็นบ่พี่น้อง มาลีอยู่นี่บ้านเติงหึง อ๋ออันนั้นพี่น้อง แดงขาลาย เอาบ่ได้ดอกเนาะ เดี๋ยวค่อยเบิ่งก่อน อุ้ยตาข่อยเหีย บ่เอาดอกปล่อยเพิ่นไว้อยู่นี่แหละพี่น้อง โอ้พี่น้องแห้งเหี่ยว แห้งเหี่ยว
Au vieux, je laisse.
นั่นว่ามาแล้วพี่หาน พ่อเฮ็ดเพิงเงิน นั่นพะนะเฮ็ดเพิง เฒ่าพะนะ เฒ่าโพดว่าเอาพะนะเราว่ามาบอก มันพี่น้องมันมัน มันบ่ถือน้ำเนาะเห็นบ่มันสิเป็นลักษณะนี้เด้อพี่น้องจ๋า นี่ มันสิเหี่ยวไปจังสิเลยดำปลายดำเห็นบ่ น้ำหมอกก็เอาบ่อยู่แม่น้ำหมอกยามเช้าแม่เพราะว่ายามเว้นมันมีแดดมา เล่มก่อนเล่มไปผัดให้เมลานีก่อน ผัดใส่ไข่ ออมเล็ต แซ่บ ใครอยู่ยังได้กินอยู่ปีนี้ ลางปีสิบ่มีเลยพี่น้อง อันนี้ก็มองเก่าๆล่ะนี่ มองเก่าๆมาเก็บ ลมว่อยว่อย ลมว่อย ใจลงลอยว่าไป คิดฮอดผู้บ่าวแท้เด้ ลองลายบ่ได้มันสิ <laughs> ผิดเขา <laughs> คิดเด้คิดฮอดผู้บ่าว จากกันวันออกพรรษา สัญญาว่าจะคืนบ้านเฮาโอ้ยแต่เลยโตนเพิ่นแท้ แต่เลยโตนเพิ่น เพิ่นเหี่ยวเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเหี่ยวเพิ่นดำเห็นบ่เพิ่นเหี่ยว จะเป็นลักษณะนี้เพิ่นยามเพิ่นเหี่ยวพี่น้อง นี่ เบิ่งนี่เหี่ยวตาย แม่หยังพี่หานก็ได้ เขาก็ตัดไม้ทำลายป่าเนื้อป่าเขาเนาะบ่แม่นป่าเจ้าของ ว่าเขาบ่ได้ ถ้าเบิ่งปีหน้าสิได้กินบ่บูหม่องนี่เพราะว่าเขาตัดพี่น้อง เบิ่งเด้อเบิ่งตาข่อยเด้อวันนี้ ร่อยหลอนะ มันรู้สึกว่าจะ สุดท้ายที่กรุงเทพแล้ว เออ อันนี้ควายยังนี่ควายจี้โปมตัวนี่ ขวยจิโป่ม จิโป่มจิหลีด มีอยู่จิหลีดแต่ว่าตัวน้อยพี่น้อง เห็นบ่ผู้เจ้าเห็นบ่ อ่ะ นี่ ข่อยสิเด็ดขาไปพร้อมเนาะ ลมเลยพี่น้อง ลมหนาว ลมหนาวคือยามเกี่ยวข้าวบ้านเฮาเลย คือกันเลย ลมบ่อยๆ นั่นน่ะ ตามเดิมแหละพี่น้อง พี่หานกับ ปล่อยข่อยไว้ในป่าผู้เดียวคือเก่า ข่อยบอกว่า ข่อยบอกว่าว่าบ่มีเห็ดก็อยู่นำกันหั้น เราก็ไปคือเก่าเราเคยไปเนาะ เราได้ไปเรื่อยๆแล้วโง่มาเด้อพี่น้อง โง่มา จะได้พัดหน่อยหนึ่งอยู่ดอกให้เมลานี่ ใช่ละเห็นมาแมบมาแมบอยู่นี่ หูจองปองจังแปง หาต่อ